อันนี้ครับ หยุดชิดนะ ใกล้ๆกันนี่แหละครับปลาบนนี้นี่ดอก ปลาอยู่เงาหินนี่แหละครับ นี่ตรงนี้ดอกปลานี่ มันใบเขาแล้วครับ โอ้ย ใส่ดอกปลาอยู่นี่แหละครับ หินเลิกอยู่นี่ละ ใส่ดอกปลา เดี๋ยวนี่ละ ดูหมดบ่อหันแล้วครับ ยังบ่ บ่ต่ำขึ้นมาหันครับมาหันต่ำตึกๆเลย เออเนี่ยนี่จริงครับ มุดครับ อันนี้พวกน้ำมันนำอยู่ครับ เอาบ่ไงครับตัวบ่ไง ฮะ คุ้มค่าหมดอยู่ครับ ฮะตัวบ่ไงครับ มาจอกหน่อยครับ เออเขากับมาครับ ตัวบ่ไงครับ ว้า หน่อยแห้งครับ เอา ปลา นกเขาหรือปลายังเขาก็เอิญ ปลาเอียงหัวเหมียน มีโอกาสเป็นใหญ่ครับปล่อยมันครับ โอกาสเป็นใหญ่ได้ หน่อยแห้งบ่อยากเอามันหรอก นะว่าเสียวแหเจ็ดเส้นมาวานอยู่ครับ นี่หาเส้นก็จากหน่อยอยู่ครับ หน่อยก็จะเป็นหยังครับพวกเนี้ย บ่อยากเอามันไปได้ดอก มันเป็นไง เอาปล่อยมันครับปล่อยมันเด้อนี่ เป็นไงถ้าไปถือหม้อสิบสามเบาอีก นี่ไปคือกันนี่ปากกานี่ครับนี่ปล่อยมัน เป็นไง พุ่นคือพอตอนว่ายึดไปไหลหม้อพุ่น ตัวละ หาโลสิบโล พุ่นจะสีมวนมัดแบบนี้สีมวน เอา ครับ ตัวหน่อยก็ปล่อยแล้วครับบ่ไหวหรอก พอได้อยู่นะพอได้กินอยู่ มาหาปลาไปกินแรงครับบนนี้ พอได้แล้วครับไปปลาปากตัวหนึ่ง โลนี่แหละครับ ปลาโจกหน่อยสองตัวก็สิ เจ็ดแปดขีด ปากกา เอา ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวยุ้ยนะครับเด้อ ก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ตัวมันใหญ่ครับนะนี่ที่ละนะ ยังไงวะ นี่ก็สร้างปล่อยก็สิดีแห่งเลยผมว่า โอ้ เอาปล่อยมันนะครับนี่หน่อยนี่เอา ปล่อยมันจะผมว่าเป็นไงเอาไปลูกไป เอาตัวใหญ่มันซะ เอา บ่ได้สร้างภาพเด้อครับเด้อ มันหลาย ถ้ามันหลายตัวผมเอาอยู่มันหน่อยแห้งปลาบ่ถึงสิบตัว เอาฝากกดไลค์กดติดตามไปอยู่นะครับเด้อ พอเด็กกินแรกแล้วครับไปเมื่อแล้วครับครับสวัสดีครับ